ทีแรกผมก็ว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ แต่เมื่อเจอทางขนาดนี้ผมก็เลยต้องทำคลิปหน่อยครับ นี่เรากำลังจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะครับเนี่ยเอารถมาจอดตาม จี พี เอส มานะครับ เสียงดังมากตรงนี้ โอ้ รถมาจอดแล้วก็เดินเข้ามานะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อือหือ รับ จี พี เอส จิ้มมาแล้วครับ โอเคไปดูครับไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวรูอ๋อน่าจะใช่ข้างหน้านั้น โอ้ ใช่แล้วครับนี่แหละครับร้านก๋วยเตี๋ยวรูครับผม เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวไปนั่งข้างในกันว่ะ นี่ครับ เป็น เป็นบรรยากาศนะครับภายในร้านก๋วยเตี๋ยวรูนะครับเป็นร้านอยู่ใน ตรอกเล็กๆนะครับ อืมเดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินดูกันนะครับ
เป็นเดือนเดือนละสองพันสามพันแล้วแต่ดูฐานเงินเดือนของเขาอะไรเงี้ยที่เขาส่งเออ
มันฉลาด
เออฉลาดแล้วใช่ ถ้าคนกินเงินเดือนน่ะเนาะเงินเดือนเยอะๆก็ได้เดือนละเท่าไหร่นะสี่ห้าพันสี่ห้าพันนะเออห้าพันแต่กินเงินเดือนเยอะๆนะ
มัน ให้บำนาญเพราะว่าอะไรเดี๋ยวคนมันก็ตาย
เออก็ใช่เลยเด็กเออใช่ก็ตายแล้ว
เท่าไหร่
ได้น้อย เอออันนี้เขากี่ฮักกินเงินเดือนสามหมื่น
ที่นี่อ่ะมันอยู่ที่หักเงินสมทบไว้อ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่
มาแล้ว มาแล้วครับ อันนี้เป็นต้มยำอะไรนะเส้นอะไรเส้นเล็กอะเส้นเล็กต้มยำ อันนี้เป็นเส้นหมี่ครับน้ำ เส้นหมี่น้ำนะครับ น่ากินดูครับ ลองชิมดู เป็นไงครับน้ำเดิมๆเพียวๆ โอ้โหน้ำอร่อย น้ำยังอร่อยเลย ใช้ได้เลยครับ โอ้โหน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ ใช้ได้เลยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับของผม โอ้ย อร่อย เบิ้ลครับเบิ้ลสั่งต่อ สั่งต่อมาอีกหนึ่งแล้ว ครับ เอออร่อยครับจัดว่าใช้ได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวรูนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวรูมหาชัยครับผม รออีกหนึ่งครับ เบิ้ลเบิ้ล แล้วมาแล้ว มาแล้ว
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย เทียม
กระเทียมกระเทียมอืม หมูโคตรน่าแดกเลย โอ้โห อร่อยมาก อืม ปกติไม่ค่อยกินเส้นเล็กนะครับครับผม แต่ วันนี้เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วมันอร่อย โอ้โหน้ำ โอ้โหน้ำก็อร่อย น้ำที่เด็ดเลยโอ้โห ไม่ต้องปรุงได้เลย อืม แต่ยังไงยังไงคำว่าก๋วยเตี๋ยวไงมันก็ต้องปรุง อร่อยขนาดไหนก็ต้องปรุง มันเหมือนกับเป็น เป็นเป็นนิสัยไปแล้วไงเป็นนิสัยของคนไปแล้วอืม ถึงจะทำอร่อยขนาดไหนก็ต้องปรุงครับแต่น้ำนี่อร่อยครับยอมรับครับน้ำอร่อยมากครับ มันบ้านเลย นี่ผมจานที่สองแล้วนะ เบิ้ลแล้วนะเบิ้ลแล้วในจานแรกอยู่นี่จานสองนะ แดงเลย อืม จริง
ทำไมเหงื่อตกขนาดนั้น
อันนี้แหละครับพออร่อยปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ พออร่อยปุ๊บเหงื่อต้องออกทันทีเลย
อืม
อืม อืม เส้นเล็กเหนียวนุ่ม อร่อย หมูหมู อืม อืม หมูแดงนี่เขาหอมนะหอมย่าง หอมเตาถ่านที่ย่างเนี่ยหมูแดงเนี่ยหอมเลยนะครับ อืมหอมเลย เรียบครับผมเรียบร้อย อืม ไปกลับบ้านกันดีกว่าคิดตังค์อร่อยมาก โอเคครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับ การมา วิ่งหาก๋วยเตี๋ยวรูกินนะครับ <laughs> เข้ารูผิดครับไปเข้ารูนู้น เข้าแล้วก็เดินกันมาโอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะสองคนนะครับธรรมดานี่เขาบอกว่าเอาเข้าทางนี้ได้นะครับข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆร้านก็เลยโผล่ไปหน่อยก็เป็นถนนแล้วไอเราไปเข้านู่นเลยอ้อมเดินกัน ตรงเงินตัวทอง เต็มไปหมดเลยนะครับแถวนี้ ก็เดินกันนะครับคราวนี้ก็ต้องเดินผ่านกันไป โอเคครับผมแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้ก็มาทะลุหาก๋วยเตี๋ยวรูจริงๆครับ รูสมชื่อ โอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบาย